ตอนนี้ครับกลับเข้าสู่ช่วงของ บิ๊กเอเลี่ยน ฮะ ช่วงนี้พี่โอมีทองสะสมอยู่ สี่หมื่น พี่โอยังมีสิทธิ์ลุ้นให้กลายเป็นสิบเท่าเป็นสี่แสน ถ้าพี่โอสามารถเลี้ยงเอเลี่ยนจากเล็กไปหาใหญ่ได้ พี่โอฮะเล็กสุดอยู่ไหนฮะ
เล็กสุดไปคอมฟอร์ตครับ
น้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตอันนี้พี่โอคิดว่าเล็กสุดอ้าวโตขึ้นมาอีก
วิมครับ
วิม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 อยู่ที่วิมจ้า โตขึ้นมาอีก
ที่เคลียร์
เคลียร์ เคลียร์แชมพูกระจัดรังแค โตขึ้นมาอีก
อาคอนเนตโต้
คอนเนตโต คอนเนตโตอร่อยโดนมาสุดคนและโตที่สุดอยู่ไหน
ซันซิล
ซันซิลโคครีเอชั่นพี่โอคิดว่าโตสุด พี่โอถ้าพี่โอสามารถเรียนตั้งแต่ใหญ่ไปหาเล็กไปหาใหญ่ได้สิบถ้าเรียนจากใหญ่ไปหาเล็กได้ห้าเริ่มจากน้ำยาปรับนุ่มคอมฟอร์กันนะต้องเล็กที่สุดฮะอืม อืม ฟึงโอ ถือว่าขนาดกำลังดี ถือว่าขนาดกำลังดี อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ ปัญหาอยู่ที่วิมเนี่ยแหละเวมเวมเออ
เดี๋ยวกูว่ากูว่ากูว่าเราเราไปดีกว่าฮะ
ยังยังยังพี่โอดูดูโอกาส เคลียร์ครับต้องโตกว่านี้ โอ้
เฮ้ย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 โตโต ยออันนี้โอ้
ไม่แน่ไม่แน่จะมีโตกว่านี้อีกไม่แน่จะมีโตกว่านี้
โตอีกเหรอ
โอ้
โอ้
เฮ้ย
โอ้
พี่โอ มีสิทธิ์ไม่แน่จะมีโตกว่านี้ไม่แน่จะมีโตกว่านี้ เออโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับครับเดี๋ยวครับเฮ้ยครับ
เฮ้ยพี่โอนิดเดียว อัน
ดูจากอันถ่ายก็น่าจะรู้
เอาไปไว้อันสองก็ดีแล้ว
อะ ไออันไม่อยู่อีกโอ้โห เนี่ยดูดิถ้าพี่โอย้ายไอย้ายไอซันซิลไปไว้ป้ายสองนะฮาแล้วอะ อะไรอะ เฉลยเลยฮะอพรฟอร์เรไว้อีซี่แคปพับเป็นนี่ close up ไว้นาวฮะนี่ โอโมพลัส
นี่
ซันซิล นี่ บีสพาวเวอร์
ลำดับสอง
บีสพาวเวอร์ต้องเอาไว้แถวล่างเรานี่ วาสลีนนี่ว้าย โอ้โห โอ้ย ลักซะสุดท้ายนี่ พี่โอก็รับทองนะฮะไปสี่หมื่นบาท แต่ว่าถึงจะได้แค่สี่หมื่นบาทเราไม่ให้จบครับเพราะว่าเรายังไงก็ต้องไปลุ้นเติร์นในรอบปั่นจั่นนรกต่อโยเด อื
เอากันถึงใต้
ม เติร์ดตอนนี้เติร์ด
อ้าวเฮ้ยแค่นั้นอีกรอบนี้
ตอนนี้ต้องเอาแท่นไอ้นี่ออกก่อน <laughs> ลืม เราลืม
ผู้ที่ผ่านเอ้ยไม่ใช่
ผู้ที่ตกรอบ
ผู้ที่ผ่านเข้า
ตกผู้ที่ผ่าน
ผู้ที่ผ่าน
ผู้ที่ผ่านตกรอบผู้ที่
ผู้ที่ผ่านรอบนะ
ผู้ที่ตกรอบรอบเหมืองเราก็จะให้มาเล่นไอ้รอบเนี้ยแหละ
เมื่อ
เราก็เลยจะมาให้เล่นปั่นจั่นนรกเนี่ยแหละ ปั่นจั่นนรกกติกาเราง่ายครับเรามีอยู่ตรงนี้อีกสิบแผ่นป้ายฮะสิบแผ่นป้ายมีเอเลี่ยนสีชมพูอยู่สามสีน้ำเงินอยู่สามสีเขียวอยู่สี่ให้หาเอเลี่ยนสีให้หาไอตัวโป้งเหน่งมาคือไอตัวสีฟ้ากับตัวสีเขียวหาได้
เอเด็ก
รอด หาได้ก็คือรอด แต่ถ้าหาไม่เจอเนี่ยคุณต้องมาสับคัดเอาท์ครับ ซึ่งเราบอกไว้ก่อนเลยว่าคัดเอาท์เนี่ยความจริงมันต้องมีแค่สามหมายเลขล่ะแต่ว่าเราขี้เกียจฮะเพราะกูล็อกฮะกูเลยถือว่าสี่กับห้ากูสับให้เลยแล้วกัน
จ้า
อ่ะถ้าสับแล้วรอดก็เล่นต่อแต่ถ้าสับแล้วพลาดคุณก็จบเลย
เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ
อ่ะเรามีคัดเอาท์อยู่สามเบอร์เนี่ยสิบแผ่นป้ายหาหาไอตัวโป้งเหน่งให้เจอนะเติร์ดเอาใบที่หนึ่งฮะอื
เฮ้ยผมไม่ได้ยินเลยเนี่ย
ม อะไรนะ
ไม่ได้เป็นของคุณอาร์เมอร์ไม่ใช่ของคุณหรอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ของพี่อาร์มโอเค
เอามาเปิด เริ่มเลยเติร์ดหาหาไอตัวสีน้ำเงินหรือสีเขียวมาก็ได้ใบที่หนึ่งฮะอืม อืม เติร์ดเอาอะไรนะอ้าว อืม
ไม่แก้วไม่แก้วไม่แก้ว
พี่อาร์มพี่อาร์มไม่พี่พี่ พี่อาร์มไม่ ไม่ใช่ละกูว่าของชัยอนันต์
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเขาอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ของชัยอนันต์ของชัยอนันต์
เอ้ยมาแล้ว
ของ
ใช่ไหมใช่
อืม เอามา มาดูต่อเลยแล้วกันเอาเริ่มเลยเอาเติร์ดเลือกเลยใบแรกฮะอื
เอาเลยนะโอเค
ม เอาอะไรดีเอาอะไรดีเติร์ดเอาอะไรดี อืม ฮะ เอส ขอให้เป็นไอ้เจ้าป้องเหน่ง
เชิญยิ้ม
ขอให้เป็นเออไม่ใช่ปึ๊บป้ายหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราชีวิตงานสม
เปล่าเปล่าไม่ใช่เฟลหรอก กูกูกูใส่นะ เดี๋ยวกูขอเช็ค
อย่าโกหก
เอ๊ะกูใส่ไว้เปล่าวะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
มันอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
อ๋ออยู่ด้านหลังครับ แม่
เฮีย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
เอามามา
คัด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  เอสครับออกมาเป็น ปึ๊บอ๋อ อืม อืมอืม
ชมพู
เติร์ดเลือกคัดเอาเลยเอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับ
เบอร์สองเบอร์สอง
ถ้าโดนก็จบเลยหนึ่ง
ที่
สองสาม เอ็ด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 
เอาไป เอาให้ตัวมันเลย
เฮ้ยจบเลย
เฮีย
เพื่อ เออว่ะพี่ใช่เพื่อ ไอ้เติร์ดเพื่อ เติร์ดเพื่ออะไร โอ้ จบเลยนะฮะอ่าไหนลองดูเฉลยก่อนถ้ามันมันไม่ใช่เบอร์สองขึ้นมานี่กูว่าหา ใช่ป่ะ เอ๊ะ
เบอร์อะไรครับ เบอร์สี่
เปล่าเปล่าเปล่า เปล่าเปล่าไอ้นี่มันยิ่งเจ๊งอยู่ไอ้นี่มันยิ่งเจ๊งอยู่ ไอ้นี่มันยิ่งเจ๊งอยู่ นั่นใช่เด้อ รู้สึกว่าเมื่อกี้เหมือนใส่เลขสิบหกเลยไม่รู้แต่ว่าสิบหกครับสิบหกเราก็สามารถแก้ได้ครับสิบหกหารแปดครับ อ่าเอาสิเอาสิ เถียงกูไม่ลงเลยละสิ อ่ะ อ่ะดูสภาพเติร์ดหน่อยอืม อืมอืมอืม คนบ้าอะไรเปิดป้ายแรกมาป้องเหน่งเลย แป้งตางูฮะนี่เออเออเขียวนะฮะกฤษดานครเออเขียวโออิชิฟุตซ่าเออเขียวฮิรุสกาโพสเดเออขีอ่ะป้องเหน่ง ชลประทานซีเมนฮะป้องอ่ะเออเขียวไทยประกันชีวิตเออฟ้าเซเว่นอีเลฟเว่น ป้องเหน่งเมจิโกแม็กซ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเฝอฟ้าแล้วก็เฮ้ยกระต่าย นะฮะ นี่เออฟ้าเพราะนั้นเติร์ดไม่ได้อะไรเลย ขอบพระคุณเติร์ดมากนะฮะแล้วประโยชน์สุดท้ายที่ผมและพี่อาร์มจะพูดก็คือวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ